สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนเมษายนนี้กันลัคนาพฤษภราศีพฤษภเป็นอย่างไรนะคะ มาอัปเดตกันค่ะสำหรับนะคะชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้ ผลการกระทำของคุณค่อนข้างมีบทบาทสำคัญมากๆนะจะส่งผลให้ชีวิตราบรื่นหรือชีวิตมีอุปสรรคมีปัญหาเนี่ยมันก็มาจากผลการกระทำของตัวคุณเองทั้งนั้นเลย ไม่ได้มาจากใครนะคะ ระวังนิดนึงช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะคะที่จะมีปัญหากับใครใดๆอ่ะมันเหมือนกับว่าถ้าคุณควบคุม control เรื่องอารมณ์ของตัวเองไม่ได้คุณไปมีปัญหากับคนอื่นนั่นไงมันก็เกิดจากผลการกระทำของเราหรือเปล่าที่เราอารมณ์ร้อนใจร้อนเราก็ไปไฟกับเขานะคะทำให้เกิดความเสียหายมากนะเดือนนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์มากถึงมากที่สุดเพราะค่อนข้างเสียหายมากๆและจะเสียหายมากๆสำหรับคนธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกด้วยซึ่งค่อนข้างจะส่งผลเสียหายนะคะจริงๆลำพังตัวคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกแต่พอคุณไปมีปัญหากับคนอื่นปุ๊บนั่นแหละเขานำเรื่องนำปัญหาเข้ามาให้คุณทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นให้ระวังมากๆส่วนเรื่องของการงานนะคะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานได้นั่นอยู่ที่คุณเลือกและตัดสินใจนะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานดีไหมเปลี่ยนในทิศทางไหนนะคะคุณอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ที่เป็นงานเพิ่มงานเสริมหรือแม้แต่งานหลักคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในช่วงเดือนนี้นะคะนะและมันเกิดขึ้นเร็วมากหรือหมายถึงมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันทันด่วนด้วยอยู่ดีๆก็ได้เปลี่ยนงานอยู่ดีๆก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับองค์กรหรือธุรกิจที่คุณทำงานก็ได้นะคะ เรื่องของการงานนะคะ ส่วนใหญ่จะเหมือนเน้นหนักไปเรื่องงานนิดนึงเนาะเดือนนี้นะคะเขาเรียกว่านะ จะค่อนข้างนะคะ ต้องติดต่อนะคะกับผู้คนเนาะค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันเนาะไพ่ถึงให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะสิ่งสำคัญหลักๆอีกเรื่องนึงอย่างที่บอกเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องทางเลือกเรื่องงานคุณโดดเด่นที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะเดือนนี้เดี๋ยวคุณจะเจอสถานการณ์ที่โอเคคุณจะเอายังไงต่อดีคุณจะไปเริ่มงานใหม่คุณจะปรับเปลี่ยนเรื่องอะไรพยายามทำให้ถูกต้องด้วยอย่างเช่นถ้าคุณจะเปลี่ยนงานใหม่คุณก็ต้องทำให้มันถูกต้องกับที่เดิมเนาะเขาเรียกว่าอะไรอย่างเรื่องของกฎระเบียบนโยบายนะคะต้องเท่าไหร่ยังไงอะไรทำให้ถูกต้องจะได้ไม่มีปัญหานะคะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะงานที่คุณดูแล้วว่าโอเคดูดีมีอนาคตเลือกเลยค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะการเงินก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของการใช้เงินเหมือนกันจริงๆคุณมี2ส่วนส่วนแรกอารมณ์ของตัวเองใช้เงินฟุ่มเฟือยสิ้นเปลืองมากเสียเงินแบบ อยู่ดีๆก็เสียทรัพย์เสียเงินแบบที่ไร้สาระไม่จำเป็นอ่ะหรืออาจจะแย่กว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องของการพนันเรื่องของ เขาเรียกว่า อบายมุขอะไรอย่างนั้นเลยก็ได้อะเพราะฉะนั้นให้ระวังมาก ส่วนที่2ถ้ามันไม่ใช่เรื่องพวกนี้มันจะเกิดจากการที่คุณถูกเอาเปรียบหรือถูกโกงด้วย แต่ส่วนที่2ดูแย่กว่าอีก ถ้าคุณถูกโกงถูกเอาเปรียบเนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องคนไปอีกนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินมากถึงมากที่สุดในเดือนนี้เลยนะคะนะจริงๆอ่ะเขาบอกเดือนนี้พยายามถือเงินให้นิ่งให้ได้มากที่สุดดีกว่า อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่มันดูมีความเสี่ยงมากเสี่ยงสูงไม่ควรเลยนะคะ หรือไปลงทุนเอาเงินไปลงอะไรเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ไม่ควรเลยนะคะ เอาเงินกอดเงินไว้นิ่งๆ อยู่ในบัญชีนิ่งๆนะคะ ดีที่สุดนะ เพราะว่าดูแล้วไม่ work ที่จะเอาไปทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงหรือในทางที่มันติดลบหรือเทาๆไม่ work นะคะ แต่ให้เก็บเงินไว้ลงทุนกับอะไรที่คุณตั้งใจ ที่จะทำมันจริงๆและเห็นภาพว่ามันจะสำเร็จได้ด้วย อย่าตัดสินใจอะไรเรื่องเงินเงินทองทองเพียงเพราะว่าได้ยินเขาบอกมาฟังเขาบอกมาว่ามันดีอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะ เรื่องของ โชคลาภค่ะ โอเค เรื่องของโชคลาภโดดเด่นไหม จริงๆคุณพอจะมีโชคอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะ โชคของคุณจะมาจากผู้หญิงนะคะ และนะ เรื่องโชคลาภมาจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว จริงๆไม่ใช่ว่าผู้หญิงเสมอไปหรอก จริงๆโชคของคุณมาจากเพศตรงข้าม เพศตรงข้าม ถ้าคุณเป็นผู้ชายโชคคุณมาจากผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงโชคของคุณมาจากผู้ชายนะคะ ซึ่งยังไม่ใช่ก้อนใหญ่นะ ยังจะเป็นก้อนเล็กๆอยู่ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนโสดค่ะ คนโสดเดือนนี้คุณจะเจอคนที่มี เสน่ห์มากๆ ถึงมากที่สุดเลยนะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่มันดู toxic อ่ะ เขามีเสน่ห์ที่ดูน่าค้นหาแต่ปัญหาเยอะมากอย่างนั้นนะ คุยแล้วมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่อง คุยกันไม่เข้าใจนะคะ แต่ทำไมยังหลงไหล หรือยังลุ่มหลง มันเหมือนไม่ใช่ความรักนะเดือนนี้ มันเป็นเรื่องของความลุ่มหลง ความหลงไหล ความอยากได้ อยากครอบครองนะ คุณต้องแยกให้ออกนะคะ เหมือนเดือนนี้คุณจะเจอเจ้ากรรมนายเวรนะ <laughs> ที่เข้ามาทำให้คุณลุ่มหลงกับอะไรบางอย่าง แต่ความรักที่ดีมีไหมมี เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกให้ออกนะคะ ความรักที่ดีนะคะ ความรักที่แท้ทรู และความลุ่มหลงหรือหลงไหล สิ่งไหนคือคนไหนนะ ต้องแยกให้ออก แยกให้ได้นะคะ มันเป็นไพ่ทางเลือกนะ คุณต้องเลือกให้ได้ว่าอะไรดีไม่ดีจริงๆอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ มันก็จะมีเนาะคนเราที่แบบเฮ้ยก็รู้ว่าไม่ดีรู้ว่าไม่ใช่ แต่ว่าทำไมยังคงยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะ เพราะว่ามันส่งผลเสียหายกับคุณมากๆนะคะ บางทีก็รู้ว่าคนนี้ดีแหละ ดีดูดี แต่ก็ ยังจะไปเลือกอะไรที่ไม่ควรเลือกอ่ะให้ระวังอะไรแบบนี้ด้วยนะจริงๆถ้า มันเสียหายแล้วมันจะเสียหายค่อนข้างรุนแรงนะคนโสดต้องระวังนะคะส่วนภาพความรักของคนที่มีคู่คนที่มีคู่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์มากมากคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนรักถึงขั้นแตกหักเสียหายด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะหนึ่งกังวลใจอะไรมากเกินไปหรือเปล่านะคิดกังวลคิดเยอะแล้วก็ไปแสดงออกเป็นอารมณ์แล้วไปทะเลาะกันแล้วมันส่งผลเสียหายถึงขั้นเลิกลากันอะไรกันและด้วยเหตุที่ตัวคุณก็จะมีคนเข้ามาอีกด้วยนะไม่รู้นะคะว่าอารมณ์ที่เป็นเหตุทำให้แตกหักเสียหายกับคนรักมามีส่วนมาจากคนที่เข้ามาหรือเปล่าแต่มันเด่นสองเรื่องนี้เพราะฉะนั้นยังไงเดือนนี้คุณจะมีคนที่เข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆคุณมี choice หรือมีตัวเลือกเข้ามานะ อาจเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้สำหรับแต่ละท่านนะก็ต้องบอกกันว่าราศีเนี่ยมีผู้คนเยอะแยะมากมายคุณอาจจะเจอคนเข้ามาทำให้คุณแตกหักเสียหายกับคนรักแต่บางท่านอาจจะเจออารมณ์ของตัวเองเข้าไปทำให้มีปัญหาคนรักถึงขั้นแตกหักเสียหายก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระนะต่างละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะคนที่จะมีคนเข้ามาก็เด่นซึ่งคนนี้ก็เข้ามาดูดีด้วยหมายถึงเขาเข้ามาดีกับเราดีกว่าเข้ามาดีเข้ามาใส่ใจอันเนี้ยก็ต้องระวังว่าคุณอาจจะหลงผิดได้ในกรณีที่คู่คุณดีอยู่แล้วนะก็ต้องระวังอันนี้ต้องเปิดไพ่เพิ่ม <laughs> นะคะไพ่ดูแบบนิดนึงนะสำหรับ คนที่มีคู่นะคะจะแก้ไขอย่างไรนะด้วยไพ่ The Death และ The Tower มันดูรุนแรงอะนะคะ ถ้าไม่อยาก ให้มีปัญหาในเรื่องของความรักเราจะป้องกันและระวังอย่างไรในไพ่มือที่3ชัดมากเลยนะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าขึ้นอย่างเงี้ยให้น้ำหนักว่า2เรื่องนี้คือเรื่องเดียวกันหมายความว่ามีคนเข้ามามี choice มีทางเลือกเข้ามาแล้วคุณมีโอกาสหลงผิดสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะระวังป้องกันได้คือคุณต้องไม่หลงผิดอะนะคะ คุณต้องไม่หลงผิดไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรกดดันกับคนรักและคนใหม่เขาเข้ามาดีเหลือเกินหรือยังไงอ่ะคุณต้องหนักแน่นให้มากพออย่าหลงผิดก็น่าจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดให้กับคุณได้แล้วนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพมีเกณฑ์ที่จะต้องนะคะเขาเรียกว่าอะไรนอนพักผ่อนหรอพักฟื้นนิดนึงนะแปลว่าอะไรมีเกณฑ์เจ็บป่วยปวดหัวปวดข้อเจ็บข้อเท้าหรือใดๆนะคะเรื่องของ สุขภาพก็ประมาณนี้แต่คุณก็จะดีขึ้นนะไม่ได้แบบเสียหายหรือป่วยนานอะไรนะคะ ส่วนเรื่องของไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรไพ่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความ เครียดเนาะเกี่ยวกับการเลือกหรือการตัดสินใจอะไรต่างๆเยอะเลยนะอย่างที่บอกเรื่องงานก็ต้องเลือกเรื่องความรักก็ต้องเลือกนะเพราะฉะนั้นการเลือกหรือใดๆตรงนี้ค่อนข้างส่งผลให้คุณเครียดระวังจะส่งผลต่อสุขภาพด้วยเหมือนว่าคุณเครียดมากอย่างที่บอกไพ่ที่บอกว่าคุณต้องพักฟื้นเนาะมันอาจจะเกิดจากสิ่งนี้ก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณเครียดจังเลยแล้วจนคุณหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ได้พักผ่อนหรือใดๆอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะ อย่า <laughs> เขาเรียกไพ่ค่อนข้างชัดเจนนะ ค่ะเขาเรียกว่าปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติแต่เป็นธรรมชาติที่ถูกต้องนะ <laughs> ธรรมชาติที่ถูกต้องหรือในสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะน่าจะเป็นการปลดล็อกทุกๆปัญหาได้ดีที่สุดนะอย่าไปฝืนธรรมชาติในความถูกต้องนะคะคุณต้องมีสตินะและใจเย็นคิดไตร่ตรองใคร่ครวญให้ดีทุกๆเรื่องมันจะปลดล็อกและผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ โอเคค่ะเรามาดูนะคะในเรื่องของ การทำบุญเสริมดวงกัน การทำบุญเสริมดวงจริงๆไพ่บอกว่าถ้าคุณสะดวกและทำได้อยากให้คุณทานมังสวิรัตินะหรือคุณละเว้นเนื้อสัตว์ก็ได้อะคุณจะมังคุณจะเจนะคะได้หมดเลยนะอาจจะแบบตั้งใจทำ1วันเพิ่มเป็น2วัน3วันหรือใดๆนะคะค่อยๆทำค่อยๆเป็นไปถ้าสะดวกและทำได้แต่ถ้าไม่สะดวกเลยนะคะก็ให้ทำบุญจริงๆให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ก็ได้นะ ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ให้อาหารให้ชีวิต หรือใดๆนะคะยารักษาโรคใดๆที่เกี่ยวกับสัตว์ก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะเป็นไพ่ลักษณะที่เหมือนช่วยปลดล็อกเรื่องของปัญหาและเสริมเรื่องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังคลิปนี้นะเป็นกำลังใจให้สู้ๆให้ผ่านปัญหาไปได้ทุกๆคนนะคะไม่ไหวจริงๆก็โทรมาปรึกษาได้ที่ Line @kungchae เนาะยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย